ตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดจังหวัดตากจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นเมืองปีนเสาน้ำมันสองแผ่นดินไทยเมียนมา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการรายงานผลการดำเนินงานและจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียนในโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค โรงพยาบาลแม่สอดสรุปยอดอุบัติเหตุทางจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่การรายงานข่าวทางสถานีโทรทัศน์ท้องถิ่นเคเบิลทีวีเพื่อการศึกษาเทศบาลนครแม่สอดค่ะเชิญรับชมข่าวค่ะ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานจัดการประชุมเชิงปฏิบัติการรายงานผลการดำเนินงานและจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียนในโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาคค่ะ
ที่ห้องบอลรูมโรงแรมเซ็นทราแม่สอดฮิลรีสอร์ท นายพยมชินวงศ์ผู้อำนวยการสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นประธานเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการรายงานผลการดำเนินงานและจัดทำแผนปฏิบัติการโรงเรียนในโครงการพัฒนาประเทศไทยเป็นศูนย์กลางการศึกษาในภูมิภาค Education Hub และนายสมชัยหัตยตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากให้เกียรติกล่าวต้อนรับคณะที่ได้เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ โดยมีผู้เข้าร่วมประชุมจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบสอง คนประกอบด้วยผู้อำนวยการโรงเรียนรองผู้อำนวยการครูผู้จัดการโครงการของโรงเรียนในโครงการทั้ง สิบสี่ โรงเรียน และมีวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิจากคณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมหาวิทยาลัยสวนดุสิตและสถาบันภาษา ชิเชเตอร์ อินติติว โดยการจัดการประชุมเพื่อเป็นการรายงานผลการดำเนินงานโครงการ Education Hub ในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของโรงเรียนในโครงการจำนวน สิบสี่ โรงเรียน และเพื่อจัดทำแผนปฏิบัติการของโรงเรียนในโครงการ Education Hub จำนวน สิบสี่ โรงเรียน โดยมุ่งหวังและจะนำผลการดำเนินงานไปปรับปรุงและพัฒนาโครงการสำหรับการขยายผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ต่อไป
จังหวัดตากค่ะจัดการประชุมเตรียมการจัดกิจกรรมสร้างความเข้มแข็งประชารัฐโครงการเจ้าสัวน้อย เอส เอ็ม อี ส่งเสริมอาชีพเรียนรู้ยุทธศาสตร์การตลาดและการค้าขายค่ะ
ที่ห้องประชุมชั้น สี่ สำนักงานเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษตาก นายสุทธาสายวานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดตาก เป็นประธานการจัดประชุมเตรียมการจัดกิจกรรม สร้างความเข้มแข็งประชารัฐ โครงการเจ้าสัวน้อย ณ บริเวณด้านหน้าศูนย์การแสดงสินค้า และศูนย์ประชุมเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก ในระหว่างวันที่ สิบสี่ถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ภายในงานจะมีพิธีเปิดในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที โดยนายสมชัยหัตถยตันติ ผู้ว่าราชการจังหวัดตาก ทุกวันมีกิจกรรมแนะแนว ส่งเสริมอาชีพ เรียนรู้ยุทธศาสตร์การค้าการขายการตลาด กิจกรรมจับคู่ธุรกิจ ร่วมกิจกรรมชมชิมช็อป และการจำหน่ายอาหาร การสัมมนาทางวิชาการในการประกอบอาชีพ ในส่วนของวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะมีการศึกษาดูงาน ช่องทางการตลาดณเมืองเมียวดี และเขตการค้าเมียวดีสหภาพเมียนมาเป็นต้น ทั้งนี้ที่ประชุมมีการกำหนดขอบเขต กิจกรรมการจัดงานของแต่ละหน่วยงานราชการ ธนาคารต่างๆ และเน้นย้ำเรื่องการนำของแต่ละอำเภอมาจัดแสดง การแนะแนวช่องทางขั้นตอนการลงทุน และการลดดอกเบี้ยสำหรับนักลงทุนอีกด้วย
ชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดจัดการประชุมคณะกรรมการผู้สูงอายุประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
คณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดนำโดย นายเมธายิ่งยวด ประธานชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอดร่วมกับกลุ่มงานสาธารณสุขโรงพยาบาลแม่สอด จัดประชุมคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด ครั้งที่สี่ ประจำเดือนมกราคม ปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเก้า ณ ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด วัดมณีไพรสน โดยมีคณะกรรมการชมรมผู้สูงอายุเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้กว่า ห้าสิบ คน ระเบียบวาระการประชุม เรื่องประธานแจ้งให้ทราบ และการรับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา สรุปรายรับรายจ่าย เงินของชมรม โดยมีเรื่องพิจารณาแจ้งให้ทราบคือ การจัดมหกรรมในเดือนมกราคม กิจกรรมนันทนาการ จิตอาสาชุมชน ประจำเดือน การตรวจคัดกรองสุขภาพผู้สูงอายุเบื้องต้น และข้อเสนอแนะจากคณะกรรมการ โดยในวันนี้ได้มีการปรึกษาหารือในเรื่องของการจัดกิจกรรมเดือนมกราคม งานรื่นเริงในวันปีใหม่ และนอกจากนี้ในที่ประชุมยังเสนอแนะการจัดกิจกรรมประจำเดือน ที่ห้องประชุมเพชรชมพูชั้นห้า โรงพยาบาลแม่สอด น่าจะมีการจัดการประกวดร้องเพลง ประกวดแดนเซอร์ ของแต่ละชุมชนอีกด้วย หลังเสร็จสิ้นการประชุมเป็นการรับฟังข้อเสนอชี้แนะ จากทางคณะกรรมการผู้สูงอายุอำเภอแม่สอด
โรงพยาบาลแม่สอดค่ะ สรุปยอดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
นายแพทย์สุชาติพรเจริญพงศ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลแม่สอดแจ้งว่า ตามที่โรงพยาบาลแม่สอดได้เฝ้าระวังการเก็บข้อมูลผู้บาดเจ็บและเสียชีวิต จากอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่ เจ็ด วันอันตราย ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ผ่านมา ซึ่งมีวันหยุดติดต่อกันหลายวัน พบว่ามีผู้ประสบอุบัติเหตุทางการจราจรที่มารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สอด ทั้งหมด สี่สิบสาม ราย เป็นชาย สามสิบ ราย แยกเป็นชายไทย ยี่สิบสี่ ราย ชายต่างชาติ หก ราย เป็นหญิง สิบสาม ราย แยกเป็นหญิงไทย เก้า ราย หญิงต่างชาติ สี่ ราย และมีผู้เสียชีวิตเป็นชายชาวต่างชาติ หนึ่ง ราย โดยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ผู้ประสบอุบัติเหตุจราจรส่วนใหญ่เป็นผู้ประสบอุบัติเหตุจากรถจักรยานยนต์ จำนวน สามสิบสอง รายในจำนวนนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจากสาเหตุเมาสุรา ขณะขับรถถึง สิบห้า ราย และจำนวนผู้บาดเจ็บที่มีอาการหนักที่ต้องรับไว้นอนพักรักษาตัวในโรงพยาบาล จำนวน สิบ ราย เป็นชาย เก้า ราย และเป็นหญิง หนึ่ง ราย วันที่เกิดเหตุจราจรมากที่สุด คือวันที่ สอง และวันที่ สาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีผู้ประสบอุบัติเหตุทางการจราจร ถึงวันละ เก้า รายและสำหรับในภาพรวมของจังหวัดตาก จากข้อมูลของศูนย์ปฏิบัติการป้องกัน และลดอุบัติเหตุทางถนน ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพั พันห้าร้อยห้าสิบเก้า ได้ทำการสรุปผลการปฏิบัติงาน ระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดังนี้ หนึ่ง มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจำนวน สี่สิบเก้า ครั้ง อำเภอเมืองตาก สิบหก ครั้ง อำเภอบ้านตาก สอง ครั้ง อำเภอสามเงา สาม ครั้ง อำเภอแม่ระมาด ห้า ครั้ง และอำเภอท่าสองยาง สี่ ครั้ง อำเภอแม่สอด สิบเอ็ด ครั้ง อำเภอพบพระ สี่ ครั้ง อำเภออุ้มผาง หนึ่ง ครั้ง และอำเภอวังเจ้า สาม ครั้ง สอง ผู้บาดเจ็บจำนวน สี่สิบเก้า คน อำเภอเมืองตาก เป็นชาย สิบ คน หญิง เจ็ด คน อำเภอบ้านตาก ชาย หนึ่ง คน อำเภอสามเงา เป็นชาย สอง คน หญิง หนึ่ง คน อำเภอแม่ระมาด ชาย ห้า คน อำเภอท่าสองยาง ชาย สี่ คน อำเภอแม่สอด ชาย สิบ คน หญิง หนึ่ง คน อำเภอพบพระ ชาย สาม คน หญิง สอง คน อำเภออุ้มผาง ชาย หนึ่ง คน และอำเภอวังเจ้า ชาย สอง คน สาม ผู้เสียชีวิตจำนวน แปด คน อำเภอวังเจ้า ชาย สอง คน อำเภอเมืองตาก หญิง สอง คน อำเภอแม่สอด ชาย หนึ่ง คน อำเภอบ้านตาก ชาย หนึ่ง คน และอำเภอท่าสองยาง ชาย หนึ่ง คน สี่ การเรียกตรวจยานพาหนะรวม หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าสิบเอ็ด ครั้ง ห้า การดำเนินการตาม สิบ มาตรการหลักรวม สี่พันแปดร้อยแปดสิบห้า ครั้ง ในส่วนของการดำเนินการตามคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ มีรถถูกดำเนินคดี เก้าสิบสี่ คัน รถถูกยึด เก้าสิบสี่ คัน เป็นรถยนต์ สิบแปด คัน รถจักรยานยนต์ เจ็ดสิบหก คัน อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นส่วนใหญ่เกิดจากรถจักรยานยนต์ สาเหตุมาจากขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด เมาสุรา และตัดหน้ากระชั้นชิด โดยมีช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งในช่วง สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกา
ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากค่ะ จัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นเมือง ปีนเสาน้ำมันสองแผ่นดินไทยเมียนมาค่ะ
ที่วัดไทยวัฒนาราม ตำบลท่าสายลวด อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก นายกิตติศักดิ์ศรีเดือน ผู้ใหญ่บ้านแม่ตาหมู่หนึ่ง ตำบลท่าสายลวด ได้มีการจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาพื้นเมือง ปีนเสาน้ำมันสองแผ่นดินไทยเมียนมา ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีประชาชน เยาวชนชาวไทยและชาวเมียนมา เข้าร่วมแข่งขันกว่า สิบ ทีม สร้างความสนุกสนานผู้เข้าร่วมกิจกรรมกันเป็นอย่างมาก ผู้ใหญ่บ้านแม่ตาวกล่าวว่าวิธีการเล่นกีฬาปีนเสาน้ำมัน ขั้นตอนแรกต้องนำเสาไม้ไผ่ที่มีความแข็งแรง นำมาตัดแต่งให้เกลี้ยงเกลาตลอดทั้งลำ ความยาวแล้วแต่จะกำหนดส่วนมากจะเป็น สี่ถึงห้า เมตร แล้วปักฝังให้แข็งแรง ชโลมด้วยน้ำมันพืชหรือน้ำมันก๊าซเพื่อให้ลื่น เมื่อเกาะหรือปีนป่ายตรงปลายไม้ไผ่ส่วนยอด จะติดธนบัตรเป็นจำนวนเงินไม่น้อยทีเดียวเพื่อล่อตาล่อใจ ดึงดูดให้ผู้คนเข้ามาปีนป่าย จำนวนรางวัลมากน้อยนั้น ขึ้นอยู่กับคณะผู้จัดว่าจะติดใส่จำนวนมากน้อยเท่าไหร่ และผู้ที่ปีนเสาใกล้จะถึงยอดสูงสุด เพื่อปลดเอาเงินรางวัลบางครั้ง เกือบจะหยิบได้อยู่แล้วแต่กลับลื่นร่วงลงมาเสียก่อน ผู้ใหญ่บ้านแม่ตาวกล่าวไปว่าสำหรับการจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาพื้นเมืองปีนเสาน้ำมันสองแผ่นดินไทยเมียนมาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ขึ้นในครั้งนี้ เพื่อเป็นการเสริมสร้างสติปัญญา เสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรง ให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีทั้งสองประเทศไทยเมียนมา เพื่อรองรับการก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียน ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อไป
နံပါတ်ခြောက်နဲ့နံပါတ်သုံးလေးခုခွဲခြားတယ်နော်။
ဆုငွေအားလုံးသုံးထောင်နဲ့ရှစ်ရာရရှိပါပြီခင်ဗျာ။ကောက်ခံထားတဲ့အလှူငွေကတော့ရှစ်ရာဖြစ်ပါတယ်။မတည်ထားတာအလံတိုင်ထိပ်ကိုမင်းနံပါတ်နှစ်ကိုမင်းနဲ့အဖွဲ့အစီအမင်းလောက်ထားပေးပါ။ကိုမင်းကိုမင်းနဲ့အဖွဲ့အားလုံးစုငွေသုံးထောင်နဲ့ရှစ်ရာကျပ်ဖြစ်ပါတယ်။ကိုမင်းမင်းနဲ့အဖွဲ့ကိုမင်းမင်းနဲ့အဖွဲ့အစီအမင်းလောက်ထားမယ်။ပြင်ရသေးတယ်သူများစားပါမယ်နော်။
ကဲရှင်းစရာလေလာလာလာဟာရောက်။
หมดเวลาของการติดตามรับชมข่าวในช่วงนี้แล้วค่ะ ท่านสามารถรับชมข่าวได้ในช่วงต่อไป ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบห้านาฬิกา สิบแปดนาฬิกา และ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาค่ะ และติดตามรับชมข่าวย้อนหลังได้ที่ เฟซบุ๊ก สำนักข่าวนครแม่สอดค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันการศิรีวิมุกตายน ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ